สวัสดีครับ ผมนายวรวัฒน์ จันทร์สมบูรณ์ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยเรื่อง Reinforcement of Natural Rubber Filled Silica Graphene Blend by Electron Beam Irradiation ผมจะพูดถึงที่มาที่ไปของงานนี้ก่อนนะครับ เรื่องของยางธรรมชาตินะครับ เราทุกคนทราบอยู่แล้วว่ายางธรรมชาติเนี่ยถูกนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ ยางธรรมชาตินั้นเราได้มาจาก ต้นต้นยางนะครับ ซึ่งมีการปลูกกันมากนะครับทำให้ในบางครั้งเนี่ยมีวัตถุดิบที่มากเกินไปในตลาดนะครับ ส่งผลให้เกิดราคาตกต่ำนะครับแล้วผู้ประกอบการเสียหายนะครับ ดังนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องหาวิธีที่จะต้องดึง วัตถุดิบต่างๆเหล่านี้นะครับ ออกไปใช้ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า แล้วก็ทำให้ไม่เกิดการ oversupply ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการที่เราทำได้นะครับ ในการปรับปรุงคุณภาพของวัตถุดิบให้ดีขึ้น และมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็คือการใส่สารเติมแต่งลงไป หรือว่าการปรับปรุงวิธีการผลิตนะครับ แล้วก็ปรับปรุงเรื่องวิธีการ cross link ของตัวยางนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือคุณสมบัติที่ดีขึ้น การลดต้นทุน ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นมิตรต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องคำนึงควบคู่กันไปนะครับ เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยเราได้วัสดุที่ตอบโจทย์ในทุกมิตินะครับ ในงานทดลองนี้นะครับ เราได้ทำการสังเคราะห์วัสดุยางคอมโพสิตขึ้นมานะครับ โดยเราได้ใช้น้ำยางแทนยางแข็งนะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือมันง่าย แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำนะครับ อีกทั้งยังเหมาะสมกับการใช้วิธี cross link แบบการฉายรังสีด้วยนะครับ วิธีต่อไปคือเราได้ทำการใส่ฟิลเลอร์ลงไปนะครับ โดยฟิลเลอร์ที่เราใช้ในงานนี้คือซิลิก้าและก็กราฟีนนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีคุณสมบัติที่โดดเด่นในตัวของมันเอง ดังนั้นการใส่ลงไปในยางธรรมชาตินะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม คุณสมบัติที่ดีให้มีมากขึ้นนะครับในวัสดุคอมโพสิต สุดท้ายคือเรื่องของ curing method นั้น งานนี้ได้ใช้ Electron Beam Irradiation นะครับ เป็นตัวทำให้เกิดการเชื่อมขวางนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันไม่มีการเกี่ยวข้องกับการใช้สารเคมีใดๆนะครับ รวมไปถึงสามารถควบคุมได้ง่ายจากการปรับความเข้มของรังสีนะครับ งานนี้มีจุดประสงค์ของข้อก็คือ ข้อแรกคือเราจะศึกษาคุณสมบัติโดยรวมทั้งหมดของวัสดุคอมโพสิตยางธรรมชาติที่เราได้สังเคราะห์ขึ้นมาโดยการ ศึกษาที่ปัจจัยต่างๆนะครับ ส่วนในลำดับถัดไปก็คือเราจะศึกษาถึงกลไกของการเสริมแรงของตัวฟิลเลอร์ที่เราได้ใส่ลงไปในยางธรรมชาตินี้นะครับ ซึ่ง ในตรงนี้เราจะได้เราจะทำการศึกษาโดยใช้เทคนิคของ Raman Spectroscopy นะครับ ซึ่งภาพรวมของงานนี้ก็คือในส่วนแรกเราทำการเตรียมฟิลเลอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ characterize เพื่อทดสอบว่าฟิลเลอร์ที่เราเตรียมขึ้นมานั้นมีคุณสมบัติที่ถูกต้องและเหมาะสมในการที่จะนำไปใช้ต่อไปนะครับ ในการเตรียมยางธรรมชาติ คอมโพสิตนี้นะครับ คือเราจะใส่ฟิลเลอร์ไปในยางธรรมชาติ จากนั้นก็ทำการศึกษาปัจจัยต่างๆ เช่นปริมาณของฟิลเลอร์ แล้วก็ความเข้มของโดสรังสีนะครับทำการ characterize แล้วจากนั้นก็ดูสมบัติ ต่างๆนะครับ เชิงความร้อน สมบัติเชิงไฟฟ้า สมบัติทางด้านการ degrade แล้วก็สมบัติทางด้าน mechanical นะครับ ซึ่ง จากจุดนี้เราก็จะต่อยอดไปสู่การศึกษากลไกการเสริมแรงของมันนะครับ สำหรับการเตรียมตัวอย่างนั้นในขั้นแรกเราทำการเตรียมฟิลเลอร์ก่อน โดยการนำ กราฟีนมาทำเป็น solution นะครับ จากนั้นทำการปรับปริมาตรเพื่อให้ได้ความเข้มข้นที่เหมาะสม แล้วใส่ลงไปในสารละลายซิลิก้านะครับที่เราได้เตรียมไว้ ปั่นเหวี่ยงจนมันเข้ากันให้ดีนะครับ จากนั้นนำไปอบในตู้อบเพื่อระเหยน้ำออก แล้วสุดท้ายนะครับ เราก็จะได้ ผงของซิลิก้ากราฟีนออกมานะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับรวมถึงฟิลเลอร์เดี่ยวๆอื่นๆนะครับก็จะถูกนำไปผสมในยางเลเทคนะครับ ในปริมาณที่ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้า พี เอช อาร์ นะครับทำการปั่นเหวี่ยงเพื่อให้ผสมกันให้ดี จากนั้นจึงจะนำไปฉายรังสีอิเล็กตรอนบีมที่ได้ทำการศึกษาที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเกรนะครับ ทำการขึ้นรูปบนแผ่นกระจก แล้วเราจะได้ชิ้นงานที่จะสามารถนำไปวิเคราะห์ต่อไปนะครับ การศึกษา กลไกของการเสริมแรงนั้น ในส่วนแรกจะทำการศึกษาถึงการจัดเรียงตัวของตัวฟิลเลอร์ที่อยู่ในคอมโพสิตนะครับ หลักการง่ายๆ คือเราจะนำคอมโพสิตนั้นมาหมุนรอบแกนนะครับ จากนั้นทำการเช็คความเข้มของ peak รามานที่เราได้ทำการ detect จาก ตัวฟิลเลอร์ที่อยู่ในคอมโพสิตนะครับ แล้วดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับมุมที่ คอมโพสิตนั้นถูกหมุนไปนะครับ ข้อมูลส่วนนี้จะทำให้เราทราบว่ามันมีการจัดเรียงตัวเป็นอย่างไรนะครับ จากนั้นเราจะทำการทดสอบ Stress Transfer โดยใช้วิธี Stress Induced Raman Band Shift นะครับ โดยเราจะนำ sample มายึดไว้นะครับ จากนั้นให้แรงดึงที่คงที่เป็นช่วงต่างๆนะครับ แล้วก็ ทดสอบดูว่า ตำแหน่งของ peak รามานนะครับ มีการเลื่อนไปอย่างไร นะครับ ตามระยะตามระยะยืดที่เรายืดไปนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ข้อมูลส่วนนี้ เราจะสามารถบอกได้ว่า ฟิลเลอร์ที่เราใส่ลงไปในยางนั้น ได้ช่วยในการเสริมแรง มากขึ้นอย่างไรนะครับ ผลการทดลองนะครับ เราพบว่าวิธีการต่างๆที่เราทำนะครับ ก็คือ การฉายรังสีนะครับ การใส่ฟิลเลอร์ลงไปไม่ว่าจะ หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัว หรือการใส่ปริมาณน้อยๆ ของกราฟีนลงไปในของผสมระหว่างซิลิก้ากับกราฟีนเนี่ยจะช่วยทำให้ค่า tensile strength ของวัสดุคอมโพสิตเนี่ยมีค่าเพิ่มมากขึ้น นะครับ จากเดิมเมื่อเทียบกับยางที่ไม่ได้ทำอะไรตรงนี้นะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับเราได้สูตรยางที่ให้คุณสมบัติ tensile ดีที่สุดก็คือยางที่ใส่ซิลิก้าแล้วก็ผสมกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหกเปอร์เซ็นต์ของกราฟีน ที่ปริมาณของฟิลเลอร์ทั้งหมดคือ สองจุดห้า พี เอช อาร์ และฉายรังสีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเกรนะครับ เราได้ทำการทดสอบถึงปริมาณของฟิลเลอร์ที่เราได้ใส่ลงไปนะครับ ที่ผมบอกว่า สองจุดห้า พี เอช อาร์ นั้นดีที่สุด เนื่องจากว่าจากผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าที่ ห้า พี เอช อาร์ นั้นนะครับไม่ได้ทำให้คุณสมบัติ tensile นั้นดีขึ้นนะครับจึงเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆที่จะใส่ฟิลเลอร์ที่มากเกินไปนะครับ ส่วนปริมาณของรังสีที่เข้มมากเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเกรนะครับที่ สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ทำให้สมบัติ tensile strength ของวัสดุคอมโพสิตนั้นมีค่ามากขึ้น นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการไปทำลายสายโซ่โมเลกุลของ ยางธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ในคุณสมบัติในด้านอื่นๆนะครับเช่น บี เอ็ม เอ ในด้าน thermal stability property นะครับ water absorption หรือ electrical property นะครับ ผลพบว่า มันไม่มีแนวโน้มที่จะแตกต่างไปจากยางธรรมชาติที่เราไม่ได้ทำอะไรมากนักนะครับแต่ในส่วนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่คุณสมบัติของ ความต้านทานไฟฟ้าของคอมโพสิตนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเราจะใส่กราฟีนซึ่งเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ดีมากลงไป นะครับซึ่งในส่วนนี้ ชี้ให้เห็นว่าวัสดุนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถนำไปใช้ในวงการ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับเดี๋ยวจะผมจะสรุปอีกครั้งในตอนท้ายนะครับ สำหรับ การศึกษาเรื่องการจัดเรียงตัวของ ตัวฟิลเลอร์ที่เราใส่ลงไปนะครับ เราพบว่าความเข้มข้นของตัว peak รามานนะครับ กับมุมของคอมโพสิตที่ได้หมุนไปนะครับรอบแกน x y หรือ z นั้นนะครับไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับมีค่าค่อนข้างคงที่ทั้งหมดซึ่งนั่น ทำให้เราสามารถแปลผลได้ว่า ตัว กราฟีนหรือตัวฟิลเลอร์ที่เราได้ใส่ลงไปนั้นนะครับไม่มีการจัดเรียงตัวในแนวใดแนวหนึ่งแต่ว่าเป็นการอยู่กันแบบ random นะครับอยู่กันแบบสุ่ม ในเมทริกซ์ของคอมโพสิตนั้นๆนะครับ ส่วนผลของ Stress Induced Raman Band Shift ที่ดูตำแหน่งของ peak กับระยะยืดที่เราได้ทำการ apply ให้มันนะครับเราพบว่าแนวโน้มนั้นดูได้ยากและ ไม่มีความชัดเจนนะครับ มีการกระโดดขึ้นลงของข้อมูลในช่วงระยะยืดสูงๆนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับบ่งบอกถึงว่าตัวกราฟีนที่เราได้ใส่ลงไปนั้น มีปริมาณของแผ่นกราฟีนนั้นซ้อนกันอยู่หลายชั้น หรือเราจะเรียกว่า many layer of graphene นะครับทำให้เกิดการเลื่อนผ่านของแผ่นกราฟีนด้วยกันเองเวลาที่ถูกดึงยืด ที่ระยะยืดสูงๆนะครับ เกิดการ slippage นั่นหมายความว่ามันเกิดการสูญเสียแรงจึงทำให้เสริมแรงได้ ค่อนข้างต่ำ นะครับ จากข้อมูลในส่วนที่แล้วเราสามารถนำมาคำนวณ stress transfer ของตัวแผ่นกราฟีนที่เราได้ใส่ลงไปในคอมโพสิตได้นะครับ โดยนำมาคำนวณตามสูตรเทียบกับ กราฟีนแผ่นเดียวนะครับ เราจะได้ออกมาเป็นข้อมูลของ stress transfer ในช่องนี้ นะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ single layer graphene ที่ หนึ่งพันห้าสิบ กิกะปาสคาลแล้วนะครับ ก็พบว่า ค่าที่เราได้มานั้นค่อนข้างที่จะห่างไกลจากค่านี้พอสมควรครับ จากข้อสรุปทั้งหมดนะครับ เราได้เขียนเป็นแผนภาพออกมานะครับของถึงการอยู่ด้วยกันระหว่าง กราฟีนในยางธรรมชาติ หรือซิลิก้ากราฟีน แล้วก็ในยางธรรมชาตินะครับ คือกราฟีนเนี่ยก็จะอยู่ในยางธรรมชาติแบบสุ่มนะครับ โดยเป็นในรูปแบบของ many layer นะครับ ที่มีลักษณะแตกต่างไป แต่ไม่มีการจัดเรียงตัวใดๆนะครับ อยู่แทรกระหว่าง ซิลิก้าแล้วก็ยางธรรมชาตินะครับ และเราได้ทำการเปรียบเทียบกับงานใน ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เคยมีคนทำ โดยการสังเคราะห์ วัสดุคอมโพสิตโดยใช้วิธี curing กับปริมาณของฟิลเลอร์ที่ใส่ลงไปแตกต่างกัน แต่ใช้กราฟีนเหมือนกันนะครับ เราก็พบว่าปริมาณ effective modulus ที่เราคำนวณได้เนี่ยมีค่าที่อยู่ในช่วงที่ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ ในบางจุดเรามีค่าที่มากกว่านะครับ นั่นหมายความว่าวัสดุคอมโพสิตที่เราได้สังเคราะห์ขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น โดยใช้วิธีการผลิตในรูปแบบใหม่นะครับ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและ ยั่งยืนมากขึ้นนะครับ ข้อสรุปในงานนี้นะครับ เราพบว่าเราสามารถ เสริม คุณสมบัติ property mechanical นะครับ ได้ดีมากขึ้นนะครับ โดยการใส่กราฟีนหรือซิลิก้ากราฟีนในปริมาณต่ำๆลงไปได้นะครับ ส่วนการจะปรับปรุงให้มันดีมากยิ่งขึ้นนั้นนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการปรับปรุงการจัดเรียงตัวของฟิลเลอร์ รวมถึงการรวมกลุ่มกันของฟิลเลอร์นะครับ ในสุดท้ายจะสรุปถึงประโยชน์ของงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ ในเชิงวิชาการนั้นนะครับ เราได้องค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะครับ ในข้อแรกเลยคือการใส่ฟิลเลอร์ในปริมาณน้อยๆ ก็สามารถทำให้ คุณสมบัติของ ยางธรรมชาตินั้น ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นะครับ ส่วนข้อ สอง การใช้เทคโนโลยี electron beam นั้นเป็น เทคโนโลยีที่สามารถทำให้ เกิดการ cross-link ในยางธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่แพ้กับวิธีเก่าๆอย่างซัลเฟอร์ หรือการใช้เปอร์ออกไซด์นะครับ ดังนั้นจึง มีความเหมาะสมที่จะสามารถพัฒนาวิธีนี้เป็นวิธีหลักในการผลิตยางธรรมชาติต่อไปนะครับ ส่วนข้อ สาม คือเทคนิคของรามานของรามานนั้นนะครับ เราสามารถใช้ในการตรวจสอบหรือศึกษาคุณสมบัติ กลไกการเสริมแรงของวัสดุคอมโพสิตได้ นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถทราบถึงกลไกการเสริมแรงในระดับโมเลกุลได้นะครับ ด้าน commercial นั้นนะครับ ในข้อแรกในงานนี้เราแสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้น้ำยางในการขึ้นรูป ยางธรรมชาติได้ นะครับ ซึ่งการพัฒนาให้มากขึ้น จากจุดนี้นะครับ จะสามารถทำให้เราลดต้นทุน ในการผลิตยางได้ เนื่องจากเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยางแท่งที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเตรียม ตัวอย่างในขั้นแรกก่อนนะครับ เป็นการประหยัดทั้งเวลาทั้ง ต้นทุนแล้วก็ทั้งพลังงานที่จะต้องใช้นะครับ ข้อที่สองคือวิธี electron beam ที่เราใช้เนี่ยเป็นวิธีที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีใดๆมาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งจะทำให้วิธีการผลิตของเรามีความเป็นมิตรต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและก็ทั้งมนุษย์ด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญและมีมูลค่าในปัจจุบันนะครับ ในขณะที่โลกกำลัง มุ่งเน้นมาที่ ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ส่วนในข้อที่สามนั้นก็คือเราพบว่ายางธรรมชาติของเรานั้นยังมีค่าความต้านทานที่สูง แม้ว่าเราจะใส่ตัวกราฟีนที่เป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ดี มากๆลงไปนะครับ นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถนำวัสดุนี้ไปประยุกต์ใช้กับ วัสดุประเภทที่ว่า เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ แต่ต้องการการระบายความร้อนที่ดี หรือมีการนำความร้อนที่ดีนะครับ เพราะว่าตัวกราฟีนเนี่ยก็คือเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ดีเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุคอมโพสิตนี้ได้นะครับ งานนี้นะครับได้ถูกนำเสนอตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติ สาม ฉบับแล้วนะครับ ในระดับ คิว หนึ่ง แล้วก็มี Impact Factor ที่ค่อนข้างสูง รวมทั้งมีการนำนำเสนอในงานวิชาการนานาชาติที่ประเทศสิงคโปร์ และได้ทำงานวิจัยร่วมกันกับ มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะครับ National Graphene Institute ที่เป็นผู้นำทางด้านกราฟีนนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้ทั้งหมดที่ส่งผลให้งานวิจัยนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ ผมขอจบการรายงานนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ